นี่คือห้องที่2นะครับที่เข้ามานะ ห้องนี้ก็จะ จริงๆดีไซน์เดียวกันแหละ เพราะมันเป็น layout เดียวกันนะครับก็ให้ทำแบบ copy design ห้องเริ่มต้นนะ ก็เหมือนกันนะ เอา prop มาวางเพิ่มนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็ วางโซนครัวโซนอะไรแหละ ที่ครั้งที่แล้วดูว่ามัน โหลงเหลงไปหน่อยนะครับ ก็มาเพิ่มให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้น นะครับ รวมๆในห้องก็คล้ายเดิมนะ คล้ายเดิม คือ เป็นห้อง combine unit นะครับ ก็เอา one bedroom 2 ห้องมารวมกันนะ กลายเป็น three bedroom นะฮะ เป็นอีกการ combine งานหนึ่งที่เจ๋งนะ ห้องนี้ที่เจ๋งก็คือ ตอนแรกผมทำไว้ ผมทำ prototype นะทำ prototype เซตแรก แล้วก็ พอมันทำแล้วมันเริ่มได้feedback ที่ดีนะ ผลตอบรับดี ลูกค้าชอบ มีคนสนใจซื้อ ก็เลยทำ mass production ขึ้นมานะ ตอนทำ mass production เนี่ย เราก็ เหมือนเป็นต้นแบบนะ ทาง Why Buy ทำเหมือนเป็นต้นแบบให้เขานะฮะ ซึ่งต้นแบบมันก็ มีรูปร่างที่มันดูโอเคนะครับ เลยทำให้ขายได้นะพอขายได้ ทางอนันดาเขาก็เลยบอกว่าให้ช่วยทำต่อนะครับเนี่ย ก็จะได้อะไรประมาณนี้ออกมานะฮะเนี่ยอันนี้เป็นห้องนอนที่ 3 นะครับ แล้วก็ ผมว่าฟังก์ชันมันดีแหละเนี่ยมีโซนทำงาน มีโซนครัว นะแล้วก็มีโซน living ที่มันแบบกว้างใหญ่ น่าอยู่นะครับ แล้วก็แพ็คราคามันดีนะ ผมว่าห้องนี้มัน ขายได้นะ แล้วก็ใน detail งานนะอย่างเช่นในตู้พวกนี้มันเป็นแบบห้องเป็นมุมสามเหลี่ยมก็ต้องทำตู้เป็นสามเหลี่ยมเข้าไปมันก็ ช่วยลบเหลี่ยม นะครับ หรือว่าเนี่ยอย่างถ้าเพื่อนๆสังเกต ตรงนี้มันก็เฉียงเฉียงเข้าไปเห็นไหม เนี่ยเป็นมุมเฉียงเข้าไปนะครับ ก็เราก็ทำตู้ให้มันเป็นสามเหลี่ยม ไปด้วยนะ มันก็ช่วยลบแบบความ เหลี่ยมมุมของห้องอะ่ะทำให้ห้องมันกลับมาดูดีดูกว้างดูใช้งานได้สะดวกนะเนี่ย มีโต๊ะกินข้าวมีตู้โชว์นะ ผมว่าฟังก์ชันมันดีอะนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมีพาไปดูห้องเปล่าอีกนะ เดี๋ยวมีต้องเตรียมงานสำหรับที่ East Point อีกหลายห้องเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเปล่ากันคร่าวๆ